สวัสดีครับกิตติเจออีกแล้วครับกิตติเมนูแนะนำบายกิตติวันนี้ลงใต้ครับได้โอกาสล่องใต้ก่อนจะถึงนี่สามร้อยยอดอีกประมาณโลสองไม่กี่โลแล้วเจอร้านนี้เลยมาดูมาดูป้ายก่อนโอ้โหใหญ่มาก นี่เขาบอกว่าข้าวแกงเมืองทุ่งสง ศอพอเพียงถึงแล้วจ้า อุ้ยเมืองเมืองทุ่งสงนี่โอ้โหนี่พอทุ่งสงแล้วพัทลุงนะอ้าวกิตติก็อยู่ใกล้ๆ คนที่ทำอาหารอร่อยเนาะเขาบอกว่าคนคนนครนะกับคนพัทลุงโอ้โหสุดยอดเลยก็จะขึ้นชื่อนี่ฮะป้ายป้ายใหญ่ ชื่อร้านนะ ศอพอเพียงข้าวแกง ข้าวแกงใต้เมืองทุ่งสง ทุ่งสงนี่อร่อยเคยกินเคยเคยไปท่าน นี่ โอ้โหใหญ่จริงๆหนูดูป้ายดูก่อน โอ้โห แบบ ป้ายใหญ่เลยเวลาเพื่อนๆขับรถมานะมองซ้ายมือนะมองซ้ายมือก่อนจะถึงสามร้อยยอดนิดเดียว เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ภายในร้านดีกว่าไปเข้าร้านดีกว่า โอ้โห ร้านใหญ่มากๆดูดิ มีโต๊ะเนาะแล้วโต๊ะโดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์นะชุดละเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่ว่าโต๊ะเยอะมากไปข้างในดีกว่า ไอ้อันนี้ นี่ต้น ถ้าไม่ผิดน่าจะเป็นต้นนาหุ่นนะ โอ้โหนี่ ก็เขียนป้ายไปแล้ว ข้าวแกงอ่าข้าวขาหมูอันนี้ข้าวขาหมูมีพวกก๋วยก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวมีไหมไม่มีเนาะมีข้าวขาหมูแล้วก็มี
มีก๋วยจั๊บน่องไก่
ก๋วยจั๊บด้วยนี
ก๋วยจั๊บขาห่มูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจ้าของร้านไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะลูกเจ้าของร้านอยู่นั่น
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ศอพอเพียง
ค่ะ
คนทุ่งสงไหม
ผู้ส่ง
เจ้าของร้านคนทุ่งสง
ค่ะผู้ส่ง
อ๋อมิน่าล่ะเป็นไงขายดีไหม
ก็เรื่อยๆอะค่ะ
โอ้ร้านใหญ่เหลือเกิน
ค่ะโอ้หลายปีแล้วเปิดมาเนี่ย <laughs> ดีนะมาช่วงองุ่นนะองุ่นเยอะ
โอ้หลายปีแล้วเหรอ นี่ถ้าเกิดลูกลูกค้าจะมาเนี่ยลูกค้าจะมาแบบเราขับรถต้องล่องใต้ก่อนใช่ไหม
ค่ะลองได้ก่อน
อ่าถ้าขึ้นกรุงเทพก็คือต้องยูเทิร์นข้างหน้า
ให้เทิร์นตรงนี้นิดเดียวเอง
อ่ะตรงนี้ก็เรียกอะไรอ่ะ
อ่าสามร้อยยอดค่ะ
สามร้อยยอด
ค่ะ
สามร้อยยอดอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ก็มันคือมันเป็นอำเภอเดียวกันไงคะ
อ๋อ
ค่ะอำเภอสามร้อยยอด
สรุปว่า ล่องใต้น่ะก่อนจะถึงสามร้อยยอดประมาณสักสามโลได้ไหม
ค่ะประมาณนี้สามโล
สามโลมองซ้ายมือเจอเลยก็บอกว่า
ค่ะ
ข้าวแกงปักใต้เมืองทุ่งสงโอ้โอเคเดี๋ยวผมเดินสำรวจก่อน
ดูก่อนค่ะ
อ่านี่นี่ฮะมาเลยหลักๆเลย นี่ฮะ พวกไข่พวกทอดไอ้นี่คือของทอดนะ ปลาทอดมีหลากหลายทุกชนิดมีปลา ทุกชนิดเลยปลาสลิดนะ อืม อันนี้แกง แกงไตปลาโอ้โหนี่แกงเผ็ดใบยี่หร่าปลาแดง อืม อ่ะมีอะไรมั่ง อ๋อโอเค ซี่โครง อ่าลูกชิ้น อันนี้แกงขาหมู โอ้โหหมูหวาน ปักปักรวม ชูชีปลาทูโอ้โหเมนูสามสิบกว่าเมนู อือหือ อือหือ เอาเปิดอีกทีนึง เยอะมากๆท่านผู้ชมมาแล้วไม่ผิดหวังสามสิบกว่าเมนูอันเอาข้าวสองจานเลยข้าวสองจานโอเค ข้าวราดแกงนะฮะข้าวราดแกง นี่คือบรรยากาศของร้านศ.พอเพียงข้าวแกงใต้เมืองทุ่งสง ยินดีต้อนรับดูรถก่อนฮะดูรถก่อนหายดูรถก่อนโอ้โหนี่รถกิติจอดอยู่นี่สีดำ นี่ฮะดูบรรยากาศของร้านคนเยอะแยะเลย นี่ เดี๋ยวเราลองเดินดูนะโอ้โหนี่ฝั่งนี้ฮะขอโทษนะนี่ ฝั่งนี้คือบรรยากาศนะนั่งทานข้าวไปด้วยแล้วได้บรรยากาศโอ้โหดูฮะดู นี่ผมพาเดินชมร้านเลย นี่ดูร้านกว้างขวาง อ้าวพอเดิน นี่ มาถึงมุมนี้ครับ จุดบริการอะซ้อนน้ำผักน้ำพริกฟรีมีของฝากด้วยเมี่ยงคำ ปลาโอ เมี่ยงคำปลาโอเหรอ โอ้ นี่มอง จ่ายเอินตรงนี้นะฮะมาจ่ายเอินตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกกาแฟสดชี้ไปข้างใน สุขาเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งก็ตรงไปมีฝั่งนี้คือร้านของฝากครับเป็นของฝาก ลูกค้าก็สามารถมาซื้อของฝากตรงนี้มุมนี้ได้ นี่มีราคาเป็ดอยู่แต่ฝั่งนี้ช่วงโควิดก็ยังไม่เปิดเนาะก็คือขนมจีน นะพวกนี้ยังไม่เปิด นี่นี่คือบรรยากาศของร้าน ก็ประมาณนี้ครับ มุมนี้เป็นร้านกาแฟสดโอ้โหเราเข้าไปสำรวจร้านหน่อย โอ้โหน่านั่งนะฮะกาแฟสดศ.พอเพียงโอ้โห สวัสดีครับคุยกับน้อง
แพรค่ะ
น้องแพรเจ้าของร้าน สอ
ศ.พอเพียง
ศ.พอเพียงโอ้โหยังเด็กอยู่เลยเด็กวัยรุ่นอยู่เลยเจ้าของร้านหรือว่าลูกสาวเจ้าของร้านเนี่ย
ตอนนี้เป็นธุรกิจหนูแล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อคุณพ่อทำมากี่ปีแล้วนะ
ทำมาเจ็ดปีแล้วค่ะ
เจ็ดปีแล้วโอ้โหใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านสอพอเพียง
สอพอเพียงเมนูหลักเกี่ยวกับอะไร
เป็นคั่วกลิ้งแต่ส่วนมากก็คืออาหารพื้นบ้าน
คั่วกลิ้ง คือในร้านก็คือข้าวราดแกง
ใช่ค่ะ
อืมมีอะไรบ้างที่เอาหลักๆเลยเด่นๆเลย
หลักๆก็คั่วกลิ้งหมูหวานแกงไตปลาพวกนี้แหละค่ะ
อืม อ๋อนี่คือแต่แต่จริงๆคืออาหารใต้มีหมดทุกเมนู
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ทานมาแล้ว
รสชาติเป็นไงบ้าง
มีเกือบสามสิบกว่าเมนู
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยเด็กรุ่นใหม่นะร้านน่ะทำมากี่ปีแล้ว
ร้านทำมาเจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีนะครับอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้มาเจ็ดปี
ครับผมตรงนี้คืออะไรถ้าลูกค้าอยากจะมา
ตรงนี้คืออ่า รอยต่อระหว่างปรานบุรีกับสามร้อยยอด
อ๋อ
ค่ะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ขาล่องใต้เนาะ
ค่ะ
มองซ้ายมือ
ค่ะ
เจอป้ายใหญ่ๆเลยสอพอเพียงเมืองทุ่งสงแสดงว่าคน
ทุ่งสง
ทุ่งสงคุณพ่อคุณแม่คนทุ่งสง
ค่ะ
จริงๆแล้วอยากจะพูดใต้นะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปที่กิติถ่ายทั่วประเทศไทยรวบรวมอาหารปักใต้ทั่วประเทศที่มีโหเมนูหลักๆนะ
ค่ะ
ไว้ใน channel วันนี้ต้องขอบคุณมากที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมนูแนะนำ by กิติวันนี้มาแนะนำเลยครับร้านสอพอเพียงเมืองทุ่งสงแต่ว่าตอนนี้มาขายอยู่ที่ไอ้สามร้อยยอดขาล่องใต้นะฮะก่อนจะถึงสามร้อยยอดสังเกตได้ง่ายเลยเดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้ไก่ไก่กระเทียมนี่สั่งไก่กระเทียมไปแกงใต้รสจัดจ้านอยู่แล้วไม่ต้องห่วงอันนี้แกงไตปลาสังเกตนะว่าเนื้อปลาเนี่ยโอ้โหเห็นปลาเลยนะอืมไม่ได้กินไตปลามาหลายวันแล้วไตปลาของใต้นะอืมแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวกิติถือโอกาสกินก่อนขนาดผักนั่นดูนะมีน้ำน้ำพริกมาแล้วกินกับผักผักแบบบ้านๆร้านข้าวแกงริมทางแต่ว่าร้านก็ก็เรียกว่าราคาหลักหลักสิบราคาหลักสิบวิวหลักล้านร้านนี้เลยสอพอเพียงโอ้โหสุดยอดเลยข้างข้างฝั่งนู้นอะนั่งแล้วก็โอ้โหมีข้างละข้างเบิร์นมีอาหุ่นด้วยอืม เอาไหมอ่ะขออนุญาตก่อนขอกินก่อน เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวมาบอกอีกทีว่าอร่อยแค่ไหนเอาแค่นี้ก่อนกินก่อน อืม มาแล้วไม่ผิดหวัง ศ.พอเพียงชื่อร้าน แกงใต้ เมืองทุ่งสง อืม แกงแต่วันนี้สั่งแกงไตปลาเนี่ยอร่อยจริง เมนูเด็ดของเขาอะมีหลายเมนูนะ แต่ว่าวันนี้สั่งแกงไตปลากับ ผัด ไก่กระเทียม อืมก็ ไม่มีอะไรมากแนะนำคลิปเพื่อนๆเวลาลงใต้ก็อย่าลืมนะ ก่อนจะถึงสามร้อยยอดประมาณสักสามสี่โลแล้วก็ถ้าเกิดว่าขึ้นเหนือขึ้นขึ้นเข้ากรุงเทพก็ยูเทิร์นเลยเลยปลานมาสังเกตซ้ายมือนะขวามือนะถ้าขึ้นกรุงเทพแล้วก็ยูเทิร์นกลับออกมา รับรองว่า อืมมาแล้วไม่ผิดหวัง มาไม่ผิดหวัง รสชาติแกงใต้แท้ๆเลยจัดจ้านแกงไตปลาวันนี้อร่อยมากๆวันนี้กิติต้องลาไปก่อนนะครับ อืมอย่าลืมดูแล้วก็กดติดตามให้ด้วย ช่องน้องใหม่นะครับอืม มันปูมันปูมันปู ข้าวคนใต้แล้วสดด้วย วันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวจะกินต่ออีกนิดนึงวันนี้ลาก่อนอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ